ในเช้าวันหนึ่งลมจากทิศตะวันออกได้พัดผ่านหมู่บ้านอย่างไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน โมริเด็กหญิงตัวน้อยรู้สึกถึงสิ่งแปลกใหม่ในอากาศเธอตัดสินใจตามหาที่มาของลมนั้น ท่ามกลางทุ่งหญ้าเธอพบกับเด็กคนหนึ่ง เขาชื่อว่าอารา เขาไม่ได้พูดภาษาเดียวกันแต่ดวงตาเต็มไปด้วยความสงสัยและความเหงา พวกเขาเริ่มสื่อสารกันด้วยท่าทางเสียงหัวเราะและความไว้วางใจ ทันใดนั้นผีเสื้อทองคำแห่งเวทมนต์ปรากฏขึ้นพร้อมเตือนว่าหากอาราไม่กลับก่อนพระจันทร์เต็มดวงเขาจะหายไปตลอดกาล โมริไม่ลังเลที่จะช่วยอาราหาทางกลับ ทั้งสองฝ่าป่าครามข้ามสะพานสายหมอก เมื่ออาราเริ่มสิ้นหวังโมริกุมมือเขาไว้แน่นมิตรภาพของพวกเขาเปิดประตูเวทมนต์ ในคืนสุดท้ายโมริยื่นสร้อยรูปหัวใจให้อาราพร้อมน้ำตา และเมื่อเช้าวันใหม่มาเยือนเธอยืนบนเนินเขามองสายลมเบาๆที่กระซิบว่า เรายังเป็นเพื่อนกันเสมอ